ครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารปลานะครับ ที่วัดอุโมงค์ หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ นี่เราจะพามาดูบรรยากาศรอบๆ นะครับ ตรงสระน้ำของทางวัดนะครับ ก็จะมีปลาเยอะนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ตอนนี้เดินสะพานลง วันนี้ตรงกับวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ครับ ซึ่งตรงกับวันพระด้วย แล้วก็วันสิ้นเดือนด้วยนะครับ <coughs> โอ้โห ข้างล่างมีปลาเยอะเลยครับ มีทั้งปลา มีทั้งเต่าครับ ลอง นี่ครับ ขนมปังครับ ลองโยนลงไปนะครับ ดูว่าปลาจะมากินเยอะไหม ปุ้ง โอ้ ปลาเยอะเลย โอ้ แป๊บเดียวหายในพริบตาเลยครับ อันนี้เป็นขนมปังทวิตนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองดูนะครับ การให้อาหารปลานะครับ โอ้ งับเดียวหายหมดเลย เราจะโยนทีเดียวสองแผ่นนะครับ พิว โอ้โห หมดเลย อ้าว ให้เต่าบ้างครับ เต่าก็มีครับ อยู่ไกลๆ นู่น อ๋อ มีเต่าด้วย นู่นมีสองตัว อ้าว มาแล้ว เอา มีนกมาแล้ว มีนกมาด้วย อ้าว ให้อาหารนกด้วยนะครับ นกพิราบ อ่ะ ยื่นให้เลย อ่ะ กิน นกมากินแล้วครับ กินขนม <coughs> เริ่มมาแล้วครับ โอ้ บินลงมาจากต้นไม้บนนู่น ทยอยมาแล้วครับ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว เยอะเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นต่อนะครับ ฝั่งโน้นก็มีปลานะครับ ท่านผู้ชม มีโอกาสอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ ตรงวัดอุโมงค์ มาให้อาหารปลากันนะครับ ให้อาหารปลา ให้อาหารนก ให้อาหารเต่า โอ้ ฝั่งนี้ก็มีปลาเยอะครับ ลองโยนลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เป็นที่พักของผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ดูข้างล่างมีปลา เดี๋ยวเราโยนลงไปนะครับ ปั้ง อ้าว ปลาเริ่มมากินแล้ว เราโยนไปไกลๆ นู่นสักแผ่นนะฮะ ปั้ง กินไหม อ้าว ปลาเริ่มกินแล้ว อ้าว แวบเดียวหายหมดเลย อ๋อ ตรงนี้ก็มีปลาเนี่ย นี่ นี่ ตรงนี้ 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 ปั้ง กินไหม อ้าว กินแล้ว กินแล้ว อ้าว เข้ามาครับ เอา มีเต่าด้วย นี่ นี่ ตรงนี้มีเต่าด้วย นี่มีเต่านี่ตัวหนึ่ง อ้าว ดูว่าเต่าจะได้กินไหม แย่งกับปลาครับ <laughs> เอา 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 เต่าไม่ทันละ มันช้า ไม่ทันปลาดุ ปลาดุกินหมด งั้นมาดูฝั่งนี้ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนเช้าวันนี้ เช้าๆ บรรยากาศสดชื่น โอ้ ฝั่งนี้ก็มีปลาเยอะเลย อ๋อ ให้อาหารปลานะครับ เกิดมาชาติต่อๆ ไปจะได้มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ จะได้ไม่อดไม่อยากนะครับ อ๋อ ปลาเริ่มมาละ เต่าก็มี โอ้ นู่น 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 เต่า เต่า เดี๋ยวเราโยนขนมปังให้มันกินนะครับ มันจะกินได้ไหม ปัง โอ้ โดนหัวพอดี อ้าว เป็นไง กินไหม อ้าว กินแล้ว อ้าว กินเร็วๆ รีบกิน รีบกิน เดี๋ยวมีปลามาแย่งกิน อ้าว งับใหญ่แล้วครับ อ้าว อ้าว ปลาเริ่มมาแล้ว อ้าว เอายังไง นู่น ตอนนี้มีปลาแล้ว มีเต่าด้วย กำลังแย่งกันกินขนมปัง เอา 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 เริ่มแล้ว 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 เป็นไง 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 อ้าว แวบเดียวหายหมดเกลี้ยง เอาใหม่ เอาใหม่ ปุ้ง อ้าว ลงพอดี อ้าว แวบ โอ้โห ทีเดียวหมดเลย ไม่เหลือ เอาอีกแผ่นนะครับ เอาอีกแผ่นนะครับ ปั้ง โอ้ โยนแม่นมากเลยอะ เอา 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 แวบเดียวหมด ไม่เหลือ เอาอีกแผ่นนะครับ โอ้ นู่นมีตัวหนึ่ง เต่ากำลังว่ายน้ำมา นู่น นู่นนะครับ เดี๋ยวเราโยนไป เราโยนไปให้มันกินนะครับ เราถึงไหม ปัง เออ ไม่ถึง เอาไงนี่ อ๋อ มาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว นู่น นู่น ตัวนู้นมาแล้ว เกือบจะถึงแล้ว จะได้กินแล้ว โอ้ เต่าเยอะมากเลยอะ ทั้งเต่าทั้งปลา เอ้า มาถึงแล้วไง เงียบไม่กินหรือไง เอ้า งับแล้ว เอ้า ปลามากินซะก่อน ไม่ทันแล้ว เอาให้ตัวนี้ ปัง มาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้ว เอ้า ปลามาแล้ว งับแล้ว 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 โอ้ ตัวนู้น ตัวนู้นหมดแล้ว กินหมดแล้ว ปลาแย่งกิน โอเคครับ ให้อาหารปลาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพามาชมบรรยากาศรอบๆ โอ้ ข้างบนมีนก ครับ นกพิราบ มีเยอะเลยนี่ตัวนี้ มีตัวหนึ่ง โอ้ มีเยอะเลยนี่ ตรงนี้ก็มี เช้าๆ นี่ไม่ค่อยมีอะ มันไม่รู้มันไปอยู่ไหน ปกติถ้ามาตอนกลางวันนี่จะมารุมเราเต็มเลย เดินแทบไม่ได้ อันนี้บรรยากาศรอบๆ นะครับ อันนี้รูปปั้นหลวงปู่พุทธทาสนะครับ ได้ปั้นไว้ตรงนี้ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชานะครับ เดี๋ยวเราพามาดูไอ้ดอกสาละครับ สวยมาก ตอนนี้กำลังบานนะครับ อันนี้ต้นสาละครับ ดอกสวยมากเลยนะครับ ดอกกำลังบาน ตุ่มๆ ก็มี เดี๋ยวซูมมาดูใกล้ๆ นะครับ นะครับ สวยมากเลย ครับ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นสระน้ำใหญ่รอบๆ นะฮะ ก็จะมีปลาเยอะ ก็จะมีผู้คนมาให้อาหารปลากันบ่อยนะครับ โอเคครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ